พูดถึงเรื่องข้าวเรื่องข้าว
เออ
ยังโมโหร้านค้าร้านกงข้ามหน้าโรงหนังอะไรตรงนู้นซ้ายมือ
เออ
พอตรงวงเวียนปุ๊บแล้วมีโรงหนังอยู่โรงหนึ่ง
เออ
กงข้ามกันเป็นอาหารตามสั่ง
ว่า
มาเช้าเราก็อารมณ์ดีกันมา
เออ
กะว่ายังไงจะมาพากเรือให้ยกทาเขียดเป็นวันสุดท้ายที่ทำการแข่งขัน
ใช่
ไปถึงปุ๊บสั่งอาหารเลยเขาบอกอาหารตามสั่ง
เออ
พี่ออดไปสั่งยำปลาหมึก
เออ
พี่ออดไปสั่งอะไรรู้ไหม
อ่ะ
ยำผัดยำไข่เยี่ยวม้า
เออ
ส่วนผมไปสั่ง ยำปลาสลิด
เออ
แม่ค้าบอกโอ้โหพวกพี่เนี่ยคนละยำเลยนะ
คนละยำเลย
โอ้โห
มันหลอกด่าเรา
มา
มันบอก
อันนี้เขายังชั่วนะ
คนละยำอะ
นู่นปากทางออกไปขอนแก่นเนี่ยมันเขียนอย่างนี้
บ้า
อาหารตามสั่ง ผมก็ไปสั่งเหมือนกัน บังเอิญไอ้คนขายนี่มันไปนา
อ๋อ
ไปถึงปุ๊บ บอกพี่คนขายไม่อยู่พี่ตามไปสั่งอยู่ทุ่งนาได้ไหม
อ๋อ
อาหารตามสั่ง
โอ้โห
เอาเทพนรสิงห์ครับลงเลยนะครับ
ครับเทพนรสิงห์ฮะ
ยุทธการนาวาลงเลยครับขออนุญาต
ครับ ครับลงด้วยกันทั้งคู่เลยฮะ
นะครับเพราะว่าพอๆกันครับสภาพพอๆกัน
พอๆกันเหนื่อยมาพอกัน
สภาพ
พายมาเท่ากันคือ3เที่ยวเหมือนกัน
ใช่ สามเที่ยวผ่านไปแล้ว
ครับ
โอ้
แต่รวมแล้ววันนี้ ประมาณ
รอบนี้มีผลนะเนี่ย
10 กว่าเที่ยว
รอบนี้มีผล
เชื่อได้เลยว่าสนามไหนไม่เหมือนสนามนี้ เหลือใครที่เข้ามาทำการแข่งขันที่สนามบึงกาฬกลับไปเก่งทุกลำครับ
โอ้
เพราะโดยเฉพาะภาคกลางนักพายกัน500 600ที่นี่มาพาย1,200
โอ้ โอ้ย
เอออาจารย์พีรพงศ์
ครับ
มันจะมีเที่ยวที่5ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้โห
อะไร
โอ้
ถ้ามีเที่ยวที่5มันต้องเสมออย่าพูดเป็นหลังอย่าพูด
อะไร อะไร
อ้าว
เป็นหลัง
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้กันเนี่ย
โอ้
ใช่
น้ำเหลวๆ
ถ้าเกิดเป๊ะเข้าเส้นชัย
ถ้ามันมีเสมอต้องพายอ่ะ
เข้าหรือมาได้
กรรมการ
อ้าว
ชี้ขาดบอกว่าเที่ยวนี้เสมอกันจับสลากเที่ยวที่ 5ไหมอาจารย์
เสมอ เที่ยวที่5
เพราะว่ามันไม่ใช่เที่ยวที่สองแล้วมันเป็นเที่ยวสาม
ถ้าถึงขนาดนั้นใครอยู่ก็อยู่เว้ย ไปแล้ว
มันเป็นไปได้นะท่านผอ.
พ รุ่งนี้มีเรียน
วันนี้ยังมีเมื่อวานยังมีเสมอกันเลยเห็นไหมครับ แล้วก็หลายสนามครับมีโอกาสเสมอกันพระเอิญท่านมันไปเสมอกันพวกเราต้องอยู่ด้วยกันนะอย่าไปไหนกันนะ
โอ้ ใครอยู่ก็อยู่เหอะเที่ยวที่ห้า พรุ่งนี้มีสอน
พรุ่งนี้ลาเลย
<laughs> ลาอีกแล้ว
แม่น้ำโขง20 22 23ท่านนายกอาน่ะเขียนไว้เล็กๆกันน่ะ
เอาเดี๋ยวเรามาฟังแผ่นสปอร์ต พระราชทาน
ไปประกาศงาน อาจารย์ไปลงประกาศงานป่ะ
เอาเดี๋ยวเรามาฟังสปอร์ตงานของท่านนายกครับที่หนองคาย
โอ้แจ๋วเลยแจ๋ว
เอาเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เปิดเลย
เอาเลย สุดใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ เทศองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพล อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายโดยนายกบัญญัติบูชากุลขอเชิญชมงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในวันที่ 20 ตุลาคม 2554 ณ สนามลำน้ำโขงองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายมันสุดระทึกกับศึกชิงแชมป์เจ้าสายน้ำระหว่างเรือชื่อดังระดับประเทศพบกับเรือฝีพายฉกาจฉกรรจ์ที่เดินทางมาจากทั่วทุกแห่งของประเทศไทยชมสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อลือท่าของจังหวัดหนองคายและชมกองเชียร์ที่ยิ่งใหญ่สุดระทึกอย่าลืมมันสุดยอดชมการชิงแชมป์แห่งประเทศและชมการพายเรือในระดับชาติระหว่างฝีพายฉกาจฉกรรจ์ที่สนามแห่งนี้ที่เดียวในการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 20 ตุลาคม 2554 ณ สนามลำน้ำโขงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจัดโดยนายกบัญญัติบูชาคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลอย่าลืมอย่าพลาด 20 ตุลาคม 2554 นี้พบกันแน่นอน
จบโอ้โห
เดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เสิร์ช
ใครเป็นคนทำแผ่นแล้วตอน
มันไม่มีซาว
ประกาศอีกงานนะครับผู้ใหญ่เสิร์ชเดี๋ยวประกาศงานนะสปอร์ตอีกงานนะครับวันที่ 22 23ผู้ใหญ่เสิร์ชเปิดเลยครับเปิดเลยครับนะครับที่เทศบาลกวนวันนะฮะอีกงานหนึ่งครับ
สงสัย
เดี๋ยว
ไองานสองเนี่ยพอได้ถ้างานสาม
เดี๋ยวกำลังใช้รีโมทกำลังใช้รีโมทเดี๋ยวแป๊บนึงแผ่นยังไม่เคลื่อนแผ่นยังไม่ทำงานนะเดี๋ยวก่อนใจเย็น